สายมูห้ามพลาด จันทร์ซ้อนจันทร์ครั้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
พุทธังบังจักขุมะอะอุไม่เห็นกูอวิสุนุตจันบังตาเห็นแต่ความงามกู
สวัสดีค่ะ สายมูนะคะ ก็ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว สำหรับคืนจันทร์ซ้อนจันทร์ครั้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ค่ะ วันจันทร์ซ้อนจันทร์ มหาฤกษ์มงคล เสริมอำนาจมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ตามความเชื่อโบราณแล้วนั้นก็ใช้ฤกษ์นี้นะคะ ในการสร้างวัตถุมงคลทางเมตตามหานิยม รวมทั้งโชคลาภทั้งปวง มีคุณมากทางแรงอำนาจมหาเสน่ห์ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยจะมีฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์แค่วันเดียวหรือว่าสองวันเท่านั้นเอง สำหรับในปีนี้นั้นก็มีอยู่สองวันด้วยกัน วันแรกคือที่ผ่านมาแล้วคือวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถ้าใครพลาดแล้วก็แก้ตัวกันได้ค่ะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เคล็ดลับในการเปิดเนินพระจันทร์ อาบแสงพลังจันทรา เสริมอำนาจมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ท่านอาจารย์คาถาชินบัญชรก็ให้ไว้ว่า ยืนกลางแจ้งอาบแสงจันทร์ เปิดเนินพระจันทร์ มวยผมขึ้น เนินพระจันทร์นั้นตำแหน่งอยู่ที่ท้ายทอย พร้อมกับสวดว่า โอมจันทราสสิประภา ณมหา พิธีอาบน้ำใต้แสงจันทร์นั้นก็เป็นพิธีที่เก่าแก่มาจากตำราโบราณ ว่ากันว่ามีมาตั้งแต่สมัยครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่จะอาบน้ำให้กับผู้ที่ออกรบ การอาบน้ำมนต์น้ำเพ็ญนั้น ปกติในหนึ่งปีจะนิยมทำในวันเพ็ญเดือนสิบสอง แต่ที่พิเศษที่สุดก็คือการอาบน้ำมนต์น้ำเพ็ญในวันที่พระจันทร์เต็มดวง และมาตรงกับวันจันทร์ เรียกกันว่าจันทร์ซ้อนจันทร์ ซึ่งเรากำลังพูดถึงกันอยู่ค่ะ หากในเดือนใดปีใดมีจันทร์ซ้อนจันทร์เช่นนี้ ถือว่าดีเป็นพิเศษ ไม่ต้องรอวันเพ็ญเดือนสิบสองก็ได้ เพราะว่าอำนาจของจันทร์ซ้อนจันทร์นี้ถือว่าพิเศษในตัวค่ะ พระจันทร์ในวันดังกล่าวจะมีฤทธิ์มากเป็นพิเศษ เพราะได้กำลังแรงวันจันทร์มาผนวกเข้าไป แต่ในปีหนึ่งหนึ่งเนี่ย การที่จะมีวันจันทร์ซ้อนจันทร์นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นจึงถือเอาวันเพ็ญเดือนสิบสองมาเป็นเกณฑ์ในการทำพิธี พิธีกรรมนี้ก็เป็นที่ฮอตฮิตในหมู่ดาราผู้มีชื่อเสียง แม้ว่าจะเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลก็ตาม โดยมีความเชื่อกันว่าพิธีการอาบน้ำใต้แสงจันทร์นี้จะทำให้เสริมบารมี โชคดีในด้านความรัก เรียกโชคลาภ มีเมตตามหานิยม มีงานเข้ากันรัวๆ คนที่ป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หน้าตาเศร้าหมอง เมื่อได้อาบน้ำในวันเพ็ญแล้ว ก็จะหายจากอาการเจ็บป่วย ในขณะที่ผู้ที่เป็นหมอดูนักพยากรณ์หรือแพทย์แผนโบราณ เมื่อได้อาบน้ำวันเพ็ญแล้วจะทำให้มีความสามารถในการพยากรณ์ รวมไปถึงการรักษาโรคได้ดีขึ้น โดยจะทำให้ความจำดีมีปฏิภาณไหวพริบ เรียนหนังสือเก่ง เสริมสง่าราศีให้ผุดผ่องดังพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการเสริมบารมีแก่ผู้ที่มีญาณเทพ มีองค์เทพคุ้มครอง ขจัดอำนาจมนต์ดำคุณไสย ภูตผีปีศาจที่เข้าแฝงอยู่ในร่างกาย ทำให้ชะตาชีวิตรุ่งโรจน์ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆ ก็ว่ากันไปแล้วแต่ความเชื่อ สำหรับผู้ที่ไม่สามารถไปร่วมพิธีใดได้ แล้วก็คนที่อยู่ในเมืองก็ทำได้เช่นกันนะคะ ตามคติความเชื่อของคนโบราณ ก็มักจะตักน้ำจากแม่น้ำลำคลองที่ไหลผ่านหน้าบ้านในเวลาเที่ยงคืนพอดิบพอดี ตักมาอาบน้ำตอนเที่ยงคืน หรือให้นำภาชนะไปใส่น้ำไปตั้งไว้ที่กลางแจ้ง รอจนกระทั่งบังเกิดเงาของพระจันทร์ลอยเด่น อยู่ภายในขันน้ำ หรือภาชนะที่ใส่น้ำ เป็นการนำธาตุน้ำมารับแสงจันทร์ ธาตุน้ำในช่วงเวลาดังกล่าวก็จะซึมซับเอาพลังงานจากพระจันทร์ช่วงเต็มดวงไว้อย่างเต็มที่ จากนั้นก็ตักอาบได้ ถือว่าเป็นสิริมงคลเช่นกันค่ะ การอาบแสงจันทร์นั้นก็ทำได้ทุกเดือนตามแต่ฤกษ์สะดวกของแต่ละคน เป็นความเชื่อว่าจะได้รับพลังอำนาจของพระจันทร์ข้างขึ้นที่ทรงพลังมากที่สุด รวมไปถึงความเชื่อเรื่องของการเสริมพลังอำนาจเสน่ห์เมตตามหานิยม ตามจริงแล้วถ้าไม่เน้นเรื่องความเชื่อนะคะ ก็คิดซะว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ จุดเทียนโปรยดอกไม้แช่น้ำฟินๆ หรือท่านใดอยากเพิ่มดีกรีความฟิน ก็เปิดเพลงเคล้าคลอเบาๆ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผ่อนคลาย เพลิดเพลินไปกับการชมจันทร์ ยามค่ำคืนอันแสนสงบสุข